สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหน้าของ ซอยเทศบาลบางปู 98 วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมากันที่สะพานวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ มาชมทะเลจังหวัดสมุทรปราการกัน สำหรับสะพานวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เนี่ย ถ้าเกิดนำรถยนต์มานะครับควรจะเข้าบริเวณซอยเทศบาลบางปู 96 ก็เป็นซอยวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นะครับตรงนั้นก็นำรถเข้าไปจอดได้ แต่ว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มา ถ้าเกิดเรามาจากปากน้ำนะเรา มุ่งไปทางถนนสุขุมวิทนะครับผ่านสถานีรถไฟฟ้า BTS เคหะ ก็ประมาณ 4-5 กิโลนะครับต้องเลี้ยวกลับรถไงพอเลี้ยวกลับรถมาก็เจอซอยเทศบาลบางปู 98 ก่อน ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาผมก็เลยเข้า ซอยบางปู 98 แต่ถ้านำรถมานะครับมาเข้าตรงซอยเทศบาลบางปู 96 นะครับถนนตรงนั้นจะกว้าง เนี่ยนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์มาก็จะแคบแบบนี้ตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านชาวประมงที่เขาหาปลาจับสัตว์น้ำกัน ก็เป็นซอยเล็กๆนะครับ ผมขับรถ มอเตอร์ไซค์จากปากซอยเข้ามาถึงถนนเลียบชายทะเลเนี่ยระยะทางก็ประมาณ650 เมตร ผมมาถึงชายทะเลแล้วตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นเขื่อนนะเป็นเขื่อนนะครับ ด้านหน้าก็มองเห็นเป็นสะพาน นะครับสะพานตรงนี้เขาเรียกกันว่าสะพานวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เพราะว่าเขาตั้งอยู่ท้ายวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ทะเลแถว ตัวเมืองสมุทรปราการนะครับก็เป็นเขาเรียกว่า ทะเลช่วง ปากอ่าวนะมันก็จะ มีโคลนนะครับมีดินก็จะขุ่นๆหน่อย ก็จะไม่เหมาะกับการเล่นน้ำนะครับแต่ว่ามาพักผ่อนเนี่ย ชมบรรยากาศทะเลเนี่ยก็ได้ฟิลเลยนะครับแล้วก็มาสามารถชมบรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินได้นะสำหรับสะพานวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเดินไปที่สะพานตรงนี้ก็เป็นเหมือนว่าสะพานปลานะที่ชาวประมงเขาไปออกหาปลากันเขาก็จะนำปลานะครับมาขึ้นบริเวณสะพานตรงนี้ เมื่อก่อนเนี่ยสะพานตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ ก็เปลี่ยนจากสะพานไม้เป็นสะพาน แบบคอนกรีตนะครับ แล้วก็มีเสาอยู่ด้านข้าง จริงๆแล้วมีเชือกเลยนะตอนนี้เชือกก็หายไปไหนหมดไม่รู้นะ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับเดินไป บนสะพานนี้ไปเรื่อยๆนะจนสุดเลย นะครับมาดูบรรยากาศแต่ละจุดกัน ถ้ามาช่วงเช้าหรือเย็นเนี่ยจะเหมาะ บรรยากาศตอนเย็นนี่ดีมากเลย ลมแรงมากๆนะ ถือกล้องเนี่ยเรียกว่าโอ้โหอยู่นิ่งไม่ได้นะครับกล้องขยับไปขยับมานะเพราะว่าแรงลมนี่ยิ่งกว่าพัดลมอะไรนะโอกาวะอีกนะ สำหรับท่านที่จะมานะถ้าเกิดว่ามีรถยนต์นะครับก็สามารถจะ เข้าไปจอดที่วัดได้นะวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นะครับซอยเทศบาลบางปู 96ถ้าเกิดมาจากตัวเมืองนะครับ ไปทางเส้นสุขุมวิท ที่จะมุ่งหน้าไปแถวฉะเชิงเทรานะ พอด้านขวามองเห็น วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นะครับก็ให้ เลี้ยวกลับรถนะครับแล้วก็มาเข้าซอยเทศบาลบางปู 96 ก็นำรถเข้าไปจอดนะครับส่วนท่านที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็สามารถจะเข้าได้ทั้งซอยเทศบาลบางปู 98 แล้วก็ เข้าทางด้านหน้าวัด คือเทศบาลบางปู 96 หรือ ท่านจะ มารถสองแถวนะครับ ก็ราคา8 บาท ก็มาลงที่หน้าวัดนะครับก็มองอยู่ด้านหน้าของรถสองแถวนะเขาจะเขียนว่าไปวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ นะครับตรงนี้พี่คนนี้เขาก็นำนกมาออกกำลังนะนกพวกนี้เขาฉลาดมากนะครับเขาก็จะบินไปบินมาแล้วก็กลับมาที่เดิม ก็เรียกว่านกแก้วนะครับนกแก้วมาคอ ผมเห็นอยู่หลายที่เลย เขาก็นำออกมาบิน เป็นฝูงใหญ่ๆ แล้วก็มันก็กลับมานะมันก็กลับมาหาเจ้าของ ก็เป็นเหมือนอุปกรณ์ดักจับสัตว์น้ำนะครับ มี คนหนึ่งเขาอยู่ใน น้ำนะในน้ำตรงนี้นะครับเวลาน้ำลงเนี่ย มันก็จะแห้งหมดเลยนะครับมองแบบเนี้ยนะมองดูเนี่ยโอ้โหเหมือนน้ำมันลึกมากเลย เราเดินออกมาเนี่ยนะ เราก็คิดว่าข้างล่างนี่ลึกเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาน้ำแห้งเนี่ย ไปไกลเลยนะเลยผมไปอีกนะเลยปลายตรงเนี่ยที่พักอีก น้ำแห้งลงไปเยอะเลยนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่น้ำขึ้นมา จุดที่ตั้งของสะพานวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นะที่เราจะมาชมทะเลแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย เขาก็ ตั้งอยู่ตำบล บางปูใหม่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ก็จะอยู่ห่างจากสถานตากอากาศบางปูนะครับประมาณกิโลกว่าๆนะประมาณสัก 1,200 เมตรนะ สะพานวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เนี่ยจะถึงก่อนสถานตากอากาศบางปู สถานตากอากาศบางปูก็จะเลยไปประมาณกิโลกว่าๆจริงก็เดินมาได้นะครับเดินมาได้ สถานตากอากาศบางปูเนี่ยนะครับเดินเลาะริมทะเลมา ก็จะมาถึงตรงเนี้ยสะพานวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ได้ ผมมาอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ เกือบจะ5 โมงเย็น ก็เป็น เขาเรียกว่าสถานที่มีบรรยากาศที่ ผมว่าดีนะครับบรรยากาศที่ดีแล้วก็ควรที่จะดูแลแล้วก็ปรับปรุงนะครับ ช่วงหลังเนี่ยผมดูว่าขาดการดูแลเอาใจใส่นะ โดยเฉพาะเรื่องขยะ นะครับขยะเนี่ย ผู้ที่มาเที่ยวหรือบุคคลทั่วไปที่มาเนี่ยบางทีนั่งดื่มนั่งทานเนี่ย ก็จะ เป็นแบบนี้คือกินตรงไหนก็วางตรงนั้น นะครับก็จะมีขวดเบียร์บ้างขวดเหล้าบ้างนะแล้วก็ ขวดเครื่องดื่มนะครับวางเต็มไปหมด ก็ควรที่จะมา มีผู้เกี่ยวข้องนะครับมาดูแลหน่อยตรงนี้นะ ตอนนี้ปล่อยค่อนข้างมากเลยนะครับผมดูแล้วสถานที่ก็ บรรยากาศดีนะครับอากาศก็ดี ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าเนี่ย ตรงไหนที่เราเห็นว่ามันน่าจะแก้ไขได้นะครับ ก็อยากจะ ให้แก้ไขนะครับ เพื่อจะได้เป็น สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ที่พักผ่อนนะครับของ ผู้คนที่ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ในตัวเมืองหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ บางครั้งเนี่ย เขาก็มาพักผ่อนนะครับ มาได้ชมคลิปจากยูทูบเบอร์บ้างนะ จากสื่อต่างๆเนี่ยเขาก็อยากจะมาเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็ ให้มาดูแลหน่อยนะครับ ให้มาดูแลหน่อยสำหรับผู้เกี่ยวข้องนะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ด้านริมเขื่อน ด้านซ้ายก็จะเห็นว่ามีที่ นั่งนะครับ นั่งชมบรรยากาศนะ จริงๆตรงนี้นะ จุดสวยๆงามๆนี่มีเยอะมากเลย นอกจากที่จะเป็นตรงแถวๆสะพานนะครับ ผมว่าแถวนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดี แล้วก็ด้านขวานี่ก็เป็นแบบธรรมชาติ ไม่ค่อยมี บ้านเรือนเท่าไหร่นะครับ ยังไงแล้วนะครับ มาท่องเที่ยวมาพักผ่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นะครับ หรือว่าจะเป็นที่อื่นนะ เวลาเรานำเครื่องดื่มหรืออาหารมานะครับ อยากให้มีถุงด้วยนะ ใส่ถุงนะครับ แล้วก็นำไปทิ้ง อย่าไปทิ้งไปโยนไว้ในสถานที่เราไปเที่ยวนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้จุดนั้นเสื่อมโทรม แล้วก็ไม่มีใครอยากมานะครับ ที่ที่มีขยะเยอะๆ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ